สวัสดีครับ เช้านี้นี่ครับอยู่กับต้นขี้เหล็กกำลังแตกยอดเลยครับ ยอดกำลังสวยๆ ขี้เหล็กนะครับเป็นทั้งผัก และสมุนไพร ขี้เหล็กเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่ปลูกครั้งเดียว กินไปตลอดชีวิต ขี้เหล็กก็จะทานได้ที่ยอดอ่อน และดอก ดอกและยอดรับประทานได้ทำอาหารได้นำไปแกงได้ ขี้เหล็กเป็นพืชที่เป็นทั้งผักและไม้ยืนต้น ไม้ใช้สอย ต้นของขี้เหล็กนำไปใช้ประโยชน์ได้ ผมจะนำสาระดีๆแบบนี้มาฝากท่านเป็นประจำทางช่องแห่งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านที่กำลังคิดจะทำเกษตร ท่านที่ไม่เคยทำเกษตรมาก่อน ผมจะนำอาหารที่ปลูกครั้งเดียวกินไปตลอดชีวิต อะไรบ้างที่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ ขี้เหล็กนี่ครับ ช่วยให้นอนหลับดี นอนหลับดี ช่วยบำรุงเลือด ขี้เหล็กเป็นอาหารอีกหนึ่งชนิดที่ปลูกครั้งเดียว กินไปตลอดชีวิตครับ